ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ทุกคนก็กลับมาพบกับอบอุ่นอีกแล้วนะคะ วันนี้อบจะมาเปิดกล่องเครื่องสำอางใบใหญ่ มุมนี้มันอาจจะแบบสะท้อนแสงไฟไปหน่อยนะคะ คืออันนี้เป็นห้องที่อบเพิ่งต่อเติมออกมา แล้วก็อบก็เหมือนกันประตูใช่ป่ะ แล้วก็กันแอร์ออกด้วย เอาพลาสติกมายิงอ่ะ มันก็เลยเป็นเงาๆนิดนึงนะคะ อีกมุมเล็กๆนึงนะคะ ที่อบใช้นั่งแต่งหน้าตรงนี้ รกๆไปหน่อยนะคะ มาดูเปิดกล่องกันเลยดีกว่าค่ะ แล้วก็เดี๋ยวนี้อบจะลองเอาในสรรพสิ่งของพวกนี้นะลิ้นชักน้อยๆของอบตรงนี้นะคะ เอามาลองมายัดใส่กล่องด้วยว่ามันจะเก็บได้เท่าไหร่ เก็บได้หมดไหมเนาะ ก็มาตรงนี้เขาจะเขียนว่าเป็น Face Box ด้วยนะ ก็น่ารักดีสีชมพูนะคะ จัดว่าใหญ่ใช้ได้เลย น้ำหนักก็กำลังโอเคนะคะ ไม่หนักไปไม่เบาไป เริ่มเปิดกันเลยแล้วกันนะคะ เปิดมาชึ่งนี่เป็นชั้น เหมือนแยกออกมาได้เป็นชั้นปิ่นโตเลย จะเป็นประมาณนี้นะ กล่องค่อนข้างใหญ่แล้วก็เหมือนจะจุของได้เยอะเลย มีกุญแจมาให้ด้วยนะคะ เอาไว้ล็อกได้นะ เดี๋ยวจะลองจัดของเอาของสรรพสิ่งต่างๆ พวกนี้นะว่าจะลองลงกล่องดูว่ามันจะเก็บได้มากแค่ไหนเนาะ ชั้นแรกออกมาก่อนละกันนี่ ชั้นแรกตรงนี้ก็จะเป็นพวกแป้งมี cushion อะไรพวกนี้เนาะ แล้วก็พวกแบบ bronzer ซึ่งก็จะเป็นของที่คือไม่ได้แพงมาก เอาเขามาเรียงลงกล่องเลยละกัน คือเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเรียงยังไงเหมือนกัน cushion ค่ะวางไป cushion ของนามิใช้ดี bronzer ของ NYC นะจ๊ะแป้งบูเต้ถูกและดี แต่ว่ามันเป็นฝุ่นๆไปหน่อยนะอันนี้ The Balm Mary Lou นะคะ ยังใช้ไม่หมดสักที เป็นคนที่รูขุมขนค่อนข้างกว้างอะ่ะ <laughs> ก็เลยปัดไม่หมดสักที แป้ง Beauty Cottage นะคะ ใช้ดีอ่ะ เนื้อเขาเนียนๆ ใสๆดีนะ ไม่ได้ปกปิดเลยมาก แล้วก็พับจะนุ่มๆหน่อยนะอะรู้สึกว่าที่จะเต็มแล้ว ฝั่งนี้โอจะใส่พวกแป้ง cushion แล้วก็ bronzer กับไฮไลท์ละกัน ลิ้นชักที่2แท่งทุกอย่างโอจะใส่ไว้ในนี้นะคะ มีดินสอเขียนคิ้ว มาสคาร่า มาสคาร่าคิ้ว คอนซีลเลอร์ อายไลเนอร์ นี่อันนี้ชอบมากเป็นของโฮลิกะโฮลิกะทาตาแบบ glitter มันสะใจดีนะอ่ะก็เรียงไปอ่ะคอนซีลเลอร์ของนาปิดดีนะคะ แล้วก็คิวเพสตัวนี้เป็น liquid eyeshadow เป็นเนื้อมุกมุกหน่อยนะคะ สีสวยแต่อบรู้สึกว่าอบใช้แล้วอบเหมือนจะแพ้เปลือกตาเราบวมๆ Teardrop นี่คลาสสิกมากมี2เบอร์นะจ๊ะลิ้นชักที่3อบก็จะเอาไว้เก็บลิปสติกทั้งหมดนะคะ มีพวกเป็นครีมซองเซเว่นต่างๆ ซึ่งแบบบางตัวก็หมดแล้วแต่งงว่าทำไมถึงยังไม่ทิ้งสักที นามินี่จะมีเยอะหน่อยเพราะชอบ อันนี้ก็จะปิดดีนะคะ ของอะไรอะ Snow Girl tint ลิปสติกโพลีเพล่าเมลินดา Etude MAC มันก็ดีนะ แต่เรารู้สึกเราชอบยี่ห้ออื่นมากกว่า เจ้านางนี่คือจริงๆมีเป็นแผงเลย แต่ว่าอันนี้คงเก็บไม่หมดเนาะ ของจีโน่แม็กเทคือแบบสีก็ดีเนื้อก็ดีนะคะ สีชมพูชมพูเงี้ยทุกคนสีน่ารักมากปาดไปทีเดียวก็รู้เรื่องนะคะ เป็นแบบชมพูหวานๆเลยอะแล้วก็เป็นเนื้อ creamy นะจ๊ะ อันนี้ 3CE รุ่นตั้งแต่แบบ Lily May Mac อะแต่ว่าเรารู้สึกว่าเนื้อเขาค่อนข้างแห้งไปหน่อยนะ เนี่ยมันจะเป็นแบบสีก็ลิลลี่ไม่แม็กอะแหละทุกคนอ่ะใส่เข้าไปค่ะ ต่อไปอันนี้ก็จะเป็นชั้น อายแชโดว์ทั้งหมดนะคะ ซึ่งอบก็ไม่ได้มีเยอะอะไรมากนะ มี palette ลิปติดมาด้วยค่ะ เป็นของ 3CE ก็มี palette ลิปด้วยของ ODBO นะคะ คือมันมีหลายสีดี อันนี้อบเอาไว้ใช้แบบเอามาทาแก้มอะทำเป็นแบบ cream blush แทนนะ ส่วนใหญ่อายแชโดว์ก็จะมีแต่ของพวกแบบ Naked นะคะ ที่มันเป็นแบบธรรมชาติธรรมชาติหน่อย โทน matte matte น้ำตาลธรรมชาติธรรมชาติอะไรเงี้ย เมื่อก่อนแบบเราเอาไว้ใช้แต่งไปทำงานไงให้มันดูสุภาพหน่อย Naked 3ซึ่งก็ใช้มานานมากก็ยังไม่หมดสักที อาจจะต้องได้โละแล้ว อันนี้ Naked 2 Beauty Buffet นะคะ สีหวานๆ สีเข้มๆ มีทั้ง shimmer เนื้อ matte สวยดีนะ อีกอันนึงก็จะเป็นของ Etude นะคะ รุ่นซากุระอะไรสักอย่าง คือสีมันน่ารักอะแต่ว่า pigment มันก็อาจจะไม่ได้แน่นเท่าไหร่นะ คือได้ลุคใสๆเกาหลีเกาหลีนะจ๊ะ จับยัดกันได้หรือเปล่านะ คือเหมือนอบลองแบบจัดเฉยๆนะว่า มันได้ไหมมันแบบมันได้เก็บได้เยอะแค่ไหนอะไรอย่างนี้เนาะ ของ Mistine Groove ต้องนานแล้ว คือมีอยู่ช่วงหนึ่งบ้ามากใช้มากใช้จนแบบก้นหลุมไปแล้วนะคะ Super Mom โห อันนี้ pigment แน่นสีดี สุดยอดใส่ลงไป มาการองของ Beauty Buffet เอาไว้ไหนดีชั้นนี้แล้วกัน คือเครื่องสำอางโอนี้จะเลียวมากนะทุกคน เพราะว่าแบบคืออบยังไม่ได้แบบเช็ดทำความสะอาดนะคือเราก็มาเปิดแล้วเราก็วางเลยนะคะ แล้วก็2อันนี้เป็นอะไรที่ใช้บ่อยเหมือนกัน เป็นของนารินต้านะคะ ก็คือเหมือนเขาเป็นแบรนด์ที่ขายใน Facebook อบก็เห็นเขาโฆษณาอะไรอายแชโดว์ที่มีแบบ glitter อะไรอย่างเงี้ย คือมันสวยดีนะ วาว แล้วก็ติดทนดีเป็นออกเนื้อแบบครีมครีมนะคะ เนี่ยประมาณนี้นะ สวยสวย Wet n Wild อีกอันนึง นานมาก ชั้นสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็น blush on ต่างๆ แล้วก็มีขนตาปลอมนิดหน่อยนะ ของ NYX รวมๆไฮไลท์อะไรเงี้ย ตอนนั้นอบซื้อที่ Eve and Boy นะคะ ประมาณ 700 กว่าบาท ก็มันซื้อ 1 แถม 1 ก็เลยไปสอยมา ปัดแก้มของนานะคะ สี Exhibit A ก็แดงเดือดเลือดสาดกันไป ก็ปัดเบาๆก็ได้ลุคแบบสาวสุขภาพดีอะไรอย่างงี้ ชั้นนี้จะเป็นแบบพวกแบบเป็น palette แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราจะจับเขาโยนลงไปก่อนนะคะ NYX นะคะ อันนี้ palette นี้คุ้ม เป็น blush on ที่แบบสีดี สีครบ แล้วก็สวยนะคะ มีแบบเนื้อ shimmer มาให้ด้วยนิดนึง สวย ลงไปค่ะ โอ้อันนี้ปัดบ่อยมาก for you too นะคะ คือมันเป็นสีชมพูเนื้อ matte ที่แบบกำลังดีอะ Too Faced นะคะ ซึ่งก็ซื้อมานานแล้วก็ไม่กล้าใช้ เพราะว่าชอบแพ็กเกจ มันก็จะเป็นอะไรประมาณนี้ แล้วก็สีสวย pigment แน่น แล้วก็ติดทน แต่เรา <laughs> ไม่ค่อยกล้าปัดอะก็เหมือนแบบซื้อมาเก็บใส่เข้าไปจ้ะ จุได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ หมดแล้วอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ palette ต่างๆ ที่อบเพิ่งได้มา เป็นเหมือนอบแยกไว้ที่แบบอบใช้บ่อยๆ อะไรอย่างเงี้ยทาตาของเวอร์88 เป็นเนื้อดินน้ำมัน แล้วก็มีแบบวาวๆ glitter อะไรเงี้ย สวยนะคะ ใช้บ่อยใช้บ่อย มันติดทนดีอ่ะ อันนี้ palette ของ Marvel ที่เราเพิ่งได้มา BB แล้วก็ lip matte นะคะ เขียนคิ้วฝุ่นของเมลินดา โอเคค่ะ นี่ก็จัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันดีกว่าว่าข้างในอบเก็บอะไรไว้ได้บ้างนะ นี่ก็จะเป็นทั้งหมดทั้งมวลนะคะ อันนี้อบก็ลองจัดเล่นๆนะทุกคน แยกออกมาอีก 3 ชั้นเนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบแนวแท่งๆเนาะ ดินสอเขียนคิ้ว อายไลเนอร์ glitter ทาตา อะไรต่างๆ มีคอนซีลเลอร์ก็เป็นแบบแท่งๆผมก็จะเก็บไว้ฝั่งนี้หมดเลยนะคะ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นพวกลิปสติกอะไรนิดๆหน่อยๆที่เราคัดมาวางนะชั้นสุดท้ายนี้มันจะจุได้เยอะที่สุดใช่ไหมอบก็จะเอาไว้เก็บพวก palette ต่างๆ มีรองพื้น เราชอบรองพื้น L'Oreal มาก รุ่น True Match สเปรย์น้ำแร่ของ Fresh Drop อันนี้คือดีมาก มันละเอียดดีนะคะ ตอนนี้กำลังชอบของ Marvel เพราะว่าสีเขาค่อนข้างพอดีกับหน้าอบผิวๆดีนะคะ คือไม่ได้แบบหนาเตอะเกินไปแต่ก็ปิดได้โอเค ประมาณนี้นะคะสำหรับเปิดเห่อรีวิวกล่องเก็บเครื่องสำอางนะโอไม่แน่ใจว่าเขายังมีพร้อมส่งอยู่หรือเปล่า แต่ว่าเดี๋ยวอบจะทิ้งเป็น Facebook นะคะ ของพ่อค้าไว้ให้ใน description box แล้วกันเนาะ ก็ถ้าใครสนใจก็ลองแอดไปถามไปคุยกับเขาได้เองเนาะ สำหรับคลิปนี้อบก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Facebook นะจ๊ะ